มาค่ะน้องๆลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะชิ้นสุดท้ายละ รวยๆปังๆกันต่อนะคะ เนี่ย รีบทำรีบเสร็จ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่ชอบเลขไหนก็ผ่านนะคะ จะมีชุดรวมอยู่นะคะถ้าใครชอบชุดรวมก็เล่นชุดรวมได้นะคะ สามารถเล่นชุดรวมได้ อย่างนอยอย่างอะไรเนี่ยก็เอาฮานอยมัดรวมมาเล่นเลยนะคะ นะถ้าไปเข้าชุดแรกชุดที่สองนะหรือว่าสลับกันน้องๆก็สลับกันเล่นนะคะ สมมติว่าลาวทีวีเอานอยสตาร์มาออกนี่เราก็เปลี่ยนนอยสตาร์มาเล่นลาวทีวีอะไรประมาณนี้นะนะคะน้องๆนะจำไว้นะเพราะพี่เป็นคนอย่างนี้นะ ทำอันนึงออกอันหนึ่งมันงงมากอะแปลกมากทั้งที่ ทำคนละครั้งจริงๆนะเป็นอย่างนั้นจริงๆงงเหมือนกัน สมมติว่าลาวทีวี ไม่เอาอย่างนี้นอยสตาร์เนาะไปออกลาวทีวีเนาะเพราะว่าลาวทีวีออกก่อนเพื่อนเนาะ ก็เปลี่ยนเลยนะคะน้องๆค่ะเปลี่ยนเลยหรือไม่เปลี่ยนก็ได้มั้งเพราะว่าเลขมันใกล้เคียงกันมาก จะมีศูนย์แทบทุกอันเลยนะคะเพราะว่าที่ออกวันนี้มันก็เลขคล้ายๆกันนะ เนาะ เราก็กันศูนย์ไว้แล้วกันเลขทุกหุ้นทุกหวยนะ่ะศูนย์เป็นตัวหลักอยู่แล้ว เพราะว่าศูนย์น่ะ คือเลขอะไรนะ เลขตายเลขตาย เลขศูนย์คือเลขตายนะมาเมื่อไหร่ก็ได้ ยิ่งเราวิ่งรูดศูนย์เนี่ย ได้เห็นแต่ 2-3 วันนี้ไม่ค่อยเจอนะใช่ไหมแต่คิดว่าวันนี้ต้องมาเพราะว่าทำตัวไหนลงศูนย์หมดเลยหรือว่าชอบเองไม่รู้นะแต่ไม่ใช่หรอก มันมาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้ค่ะน้องๆไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นค่ะ เราเอาตัวที่ไหลนะคะตัวที่ไหลนะ เราเล่นตัวที่ไหลนะแต่ว่าส่วนมากไอ้หวยพวกนี้ไม่ค่อยไหลหรอกถ้าไม่ใช่หุ้นเนาะ ถ้าไม่ใช่หวยหุ้นนี้จะไม่ค่อยไหลหรอกพวกนี้ไม่ถือว่าหวยหุ้นนะ เลขศูนย์คือเลขตายเลยแล้วแต่น้องน้องแกพิจารณานะพี่ลงให้แล้ว นะ มีศูนย์ไว้ก็ดีนะทุกหวยทุกหุน นานพูดผิดละ อะไรเนี่ย โอ้ยมันดึกแล้วนะคะน้องเนาะลิ้นก็พันกันเนาะสงสัยง่วงมาก นะ ทุกหวยทุกหุ้นค่ะ ศูนย์เป็นตัวหลัก ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะง่วงจริงแหละพูดไปเสียงก็แผ่วละ ประมาณนี้ค่ะ ทำไว้ เล่นๆนะเนาะ มันก็จริงจังอะนะกับเนี่ยกับการทำเนี่ย แต่เพียงแต่เวลาเราเล่นเราอย่าจริงจังมากนะคะน้องๆค่ะเป็นแค่แนวทางนะคะ ลุ้นให้กันพอประมาณนะคะอย่าเยอะอย่าเยอะ หุ้นหวยมีเข้ามีหลุดนะคะ ต้องระวังนะคะเล่นอย่างให้มีสตินะคะ บาท2บาทพอลุ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆ แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า